สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ ไม้มงคล ว่านมงคล นะคะ ที่หลายๆท่านก็ชื่นชอบ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านและท่านที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะว่านมงคลที่ขอความโชคดีวันนี้เป็นว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกหลายๆท่านอยากได้พระคาถาที่จะใช้นะคะกับว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกให้พินิจเขียนให้นะคะก็หลายท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันดีวันแห่งความโชคดีด้วยนะคะก็ถือโอกาส มารวบรวมให้หลายๆท่านตรงนี้เลยสวัสดีค่ะคุณสาวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะก็วันนี้หลายๆท่านก็ขอให้โชคดีนะคะ เรานำว่านตัวนี้นะคะในกลุ่มของว่านที่ ใช้ ขอความโชคดีจากว่านมงคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะผู้ที่เชื่อที่ชอบที่ใช่ก็ทำตามได้นะคะสำหรับในเรื่องของว่านมงคลนะคะอันนี้เป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาโดยปกติท่านที่ชอบเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขนะคะก็จะเสี่ยงอยู่แล้วนะคะถ้าเราเสี่ยงแล้วเราไม่เดือดร้อนนะคะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นความสุข ทางใจ ของเรานะคะเพราะว่าต้นไม้ให้ทั้งความสวยงามและไม้บางชนิดในกลุ่มของขอโชคลาภนะคะเสี่ยงทายในเรื่องของตัวเลขมีสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะก็เชื่อชอบใช่ก็ทำตามได้นะคะซึ่ง ในกลุ่มของว่านชนิดนี้คาถาที่จะใช้นะคะอย่างเช่นกวักมรกต กวักมรกตเราใช้เป็นคาถาบูชาเงินนะคะะก็ใช้ได้จริงๆพระคาถาใช้ได้ด้วยกันหมดนะคะเพียงแต่ว่า ท่านใดจะถูกจริตกับ พระคาถาไหนก็เลือกเอานะคะกวักมรกตกวักเงินมรกตเราก็ใช้พระคาถาบูชาเงินนะคะก็ได้ทำคลิปไปแล้วส่วนเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐีวินสันก็เป็น หนึ่งในว่านที่ขอความโชคดีขอความเป็นมงคลนะคะอันนี้คือหน้าตาตัวนี้เป็นเศรษฐีวินสันด่างนะคะยกต้นใหญ่มาให้ได้รับชมไม่ไหวนะคะก็มาดูต้นเล็กๆอันนี้คือเศรษฐีวินสันเราก็ใช้พระคาถาพุทธคุณนะคะพุทธคุณก็คืออิติปิโสภควาจนถึงภควาตินั่นแหละนะคะอันนี้ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะเป็นพุทธคุณนะคะสำหรับเศรษฐีวินสันทีนี้มาตัวเศรษฐีรวยไม่เลิกตัวนี้นะคะหลายๆท่านอยากทราบนะคะสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะคุณสุวงศ์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ ดารีรัตน์ นะคะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะก็ให้ทำแบบนี้ อาจจะขอตอนไหนนะคะจะขอตอนไหนได้ ช่วงที่ เพื่อนๆเงียบๆนะคะเวลาเราจะขอความโชคดีเนี่ยจิตใจเราต้องนิ่งนะคะนิ่งเงียบเงียบก็จะเป็นช่วงที่สวดมนต์เสร็จนะคะก่อนนอนสวดมนต์เสร็จ นะคะก็ขอได้ตอนนั้นนะคะหรือจะเป็นช่วงเช้าๆอากาศดีๆนะคะ อารมณ์แจ่มใส ตอนนั้นก็มาขอได้นะคะวิธีขอความโชคดีนะคะสำหรับท่านที่ชอบนะคะชอบเรื่องนี้อ่าทีนี้อ่า พอเราเลือกเวลาได้เสร็จ ก็ให้นำธูปนะคะ เราก็จุดธูปห้าดอก อ่ะ จุดธูป ห้าดอกนะคะจุดแล้วปักที่กระถางนะคะเราไม่ต้องปักในกระถางต้นไม้นะคะไม่ต้องปักในกระถางต้นไม้ก็ได้เราอาจปักในกระถางแบบนี้แต่ว่าอยู่บริเวณต้นไม้ที่ที่ตั้งอยู่นั่นแหละนะคะวิธีจะขอก็จุดธูปเสร็จก็ปักลงไปในกระถางเพราะว่าถ้า เพื่อนๆไปปักในกระถางอาจจะไปโดนต้นไม้ของเราเสียหายได้นะคะสวัสดีค่ะคุณระระวันคุณสุภาพคุณรุจีนะคะท่านใดอ่านไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้มาแบบรีบๆเนาะมาบอกคาถาวันนี้เป็นวันแห่งความโชคดีนะคะจะเป็นรวยไม่เลิกหรือรวยรวยล้นฟ้า ด่างหรือไม่ด่างก็ใช้ได้คาถาเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะคุณจันยานะคะปักธูปเสร็จจุดธูปเสร็จ นะคะจุดธูปเสร็จก็ ให้ท่องนะคะนะโมสามจบ นะโมต้องท่องอยู่แล้วสามจบ นะคะอ่าแล้วเราจะใช้ พระคาถามหาลาภนะคะ คาถานี้เป็นคาถาเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะคะเป็นพระคาถาโบราณที่ใช้ท่องเสริมสิริมงคลสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะคาถามหาลาภนะคะถ้าเพื่อนๆไปเซิร์ชดูก็จะมีนะคะใช้ จะท่องภาวนาเป็นประจำนะคะก็จะเกิดโชคลาภกับเราจะมาขอความโชคดีจากต้นไม้นะคะก็จะเกิดโชคลาภนะคะสวัสดีค่ะคุณพุ่มนะคะคุณจันยานะคะก็ให้ท่องแบบนี้ พอเราตั้งนะโมสามจบเสร็จนะคะเราก็ท่องนะมามีมามหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวามะนีวา ทะนังวาพีชังวา อัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิ อาคัจฉายะ อิติมีมานะมามิหังนะคะอันนี้คือคาถามหาลาภนะคะใครที่ไม่ชอบเสี่ยง ในเรื่องของตัวเลขเราใช้ในการค้านะคะ การค้าการขายการดำเนินชีวิตประจำวันใช้ได้เลยนะคะ ท่องบ่อยๆ เพราะว่าในตัวพระคาถาเขามีฤทธิคุณในตัวเองนะคะ จะค้าขายได้ ใครชอบค้าขาย ใครชอบการงานเจริญรุ่งเรืองก็ขอตามนั้นนะคะ ใครจะมาเสี่ยงในเรื่องของตัวเลขที่ชอบอยู่แล้ว ก็ได้เหมือนกัน อธิษฐานขอตามสิ่งที่ปรารถนานะคะ นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ คาถาจะท่องสามจบห้าจบเจ็ดจบเก้าจบได้ทั้งนั้นเลย ยิ่งท่องเยอะ ก็เสริมสิริมงคลในด้านนี้นะคะ มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมคะ วันนี้มาสรุปตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวลัยพรนะคะ เพราะว่าถ้าพินิจเขียนใน inbox แต่ละคนก็ใช้เวลาพอสมควรมาสรุปให้ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็น คาถานะคะของเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ ก็ตามนี้สำหรับไลฟ์นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาให้โชคดีทุกท่านในวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ